สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เปิดค่าเสียหายหลังชน 9 คันรวด พ่อเป็นสสแต่ไม่ได้ช่วย เปิดค่าเสียหายแอลกมลวรรณลูกสาวกรุงศรีวิไลหลังชน 9 คันรวด จากกรณีดาราสาวแอลกมลวรรณสุทินเผือก ลูกสาวของนักแสดงรุ่นใหญ่กรุงศรีวิไลขับรถตู้เสียหลักชน 9 คันรวด แต่ไม่มีใครได้รับอันตราย ล่าสุดเจ้าตัวก็รับผิดชอบคู่กรณีทั้งหมดเป็นเงินจำนวน 500,000 บาท พร้อมจะรับผิดชอบไม่หนีแน่นอน ส่วนค่าเสียหายในวันนั้นประกันตีราคาไว้ 500,000 และถ้าหากเกินก็จะรับผิดชอบเองหมดทุกอย่าง บางส่วนก็มีการดูแลไปบ้างแล้ว ผู้เสียหาย 10 คนสภาพจิตใจตอนนี้ดีขึ้น มีตกใจอยู่บ้าง ครั้งนี้เป็นอุบัติเหตุครั้งแรกในชีวิต และก่อนหน้านั้นมีคอมเมนต์ว่าพ่อเป็นสสมีใครช่วยหรือเปล่า สาวแอลก็บอกว่าพ่อยังไม่รู้เลยว่าขับรถชน พ่อมารู้ข่าวตอนเช้า เพราะฉะนั้นไม่มีคนช่วยแน่นอนจ้า เรียกได้ว่างานนี้สาวแอลก็รับผิดชอบเต็มที่จ้า ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์ .com ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ